ต้องขอ ชื่นชมในการปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะครับที่พวกเราได้ ปฏิบัติ นะครับด้วยความรอบคอบนะครับ ในการปฏิบัติในการรักษากฎหมายที่มีกลุ่มชุมนุมในการพยายามปิดเส้นทางนะครับ แม้ว่า พวกเราบางมา ก็ขอให้ ได้ภาคภูมิใจในภารกิจว่าเป็นภารกิจที่เราต้องต้องดำเนินการนะครับ แล้วก็ตามผมก็อยากฝากไว้ว่า สถานการณ์อาจจะมีการรวมตัวกันอีกนะครับ และก็มีการปิดถนน มีการยั่วยุนะครับเพื่อให้เราใช้มาตรการที่รุนแรงครับ ขอให้พวกเราได้ ตั้งนะครับตั้งจิตตั้งใจในการทำงาน ยึดหลักนะครับประการแรกนะครับ คือหลักกฎหมายนะครับสำคัญมากนะครับ เราต้องการปฏิบัติการนั้นต้อง สองครับ การปฏิบัติการในขั้นตอนต่างๆนั้น ต้องเบาไปหาหนักนะครับ กฎหมายแล้วมีขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ ประการที่สามการฝึกฝนอย่างดีที่เราผ่านการมาที่ท่านวรพงศ์ไปดำเนินการเนี่ย ขอให้เราทุกคนพี่น้องได้มั่นใจในการปฏิบัติการตอนนี้นะครับทำไปเต็มความสามารถ เพื่อดูแลบ้านเมืองให้มีความ สงบและความปลอดภัย
ชุดนี้ชุดก่อกวนเดี๋ยวมันมืด ชุดจริงเรามา ชุดว่ามันเมื่อคืนเพราะเมื่อคืนมันกันตีสี่นะเดี๋ยวพอมันฟื้นเอาอยู่ อ่ะคันนี้ของไอ้กุ๊กกุ๊กร้านบ้านไม้อ่ะ